สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องการลงทุนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเครื่องมือสำคัญกันเลย จากหนังสือคลาสสิก The Intelligent Investor ของ Benjamin Graham นะครับ บทที่ สิบเอ็ด ครับ การวิเคราะห์หลักทรัพย์สำหรับนักลงทุนทั่วไปครับ
ใช่เลยค่ะ บทนี้ถือว่าเป็นแกนหลักเป็นเหมือนเอ่อแว่นขยายให้นักลงทุนเลยนะคะ ช่วยให้เรามองหุ้นไม่ใช่แค่ตัวเลขวิ่งวิ่งบนกระดาน แต่ให้เห็นเป็นตัวธุรกิจจริง
ครับ เหมือนเรากำลังจะสวมบทเป็นนักสืบธุรกิจกันหน่อย เป้าหมายวันนี้ก็คือ กลั่นเอาหลักการสำคัญสำคัญ ที่นักวิเคราะห์มืออาชีพใช้ มาย่อยให้เข้าใจง่ายขึ้น เพื่อให้นำไปปรับใช้ได้จริง เพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจลงทุนกันนะครับ
ๆ ค่ะ เนื้อหาเราก็จะอิงจากบทที่ สิบเอ็ด เป็นหลักเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับคำว่าการวิเคราะห์หลักทรัพย์ตามนิยามของแกรแฮมเนี่ย จริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไรครับ
เกรแฮมอธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คือมันเป็นกระบวนการที่เราเข้าไปตรวจสอบ ค้นข้อมูล แล้วก็ประเมินมูลค่าของหลักทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าพันธบัตร
อ๋อ คือลงลึกไปดูรายละเอียดเลย
ใช่ค่ะ เหมือนนักสืบอย่างที่คุณว่าเลย คือเราจะใช้เอ่อร่องรอยหรือหลักฐานต่างๆ ทั้งจากอดีตแล้วก็ปัจจุบันของบริษัทนะคะ
ข้อมูลพวกไหนบ้างครับที่เราต้องดู
ก็จะเป็นพวกลักษณะธุรกิจ ผลการดำเนินงาน งบการเงิน สถานะทางการเงิน จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส หรือแม้กระทั่งความเสี่ยงต่างๆ ค่ะ คือดูให้รอบด้านเลย
เพื่อที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาคาดการณ์อนาคตเหรอครับ
ประมาณนั้นนะคะ เพื่อคาดการณ์ผลประกอบการในอนาคต แล้วก็ให้ความเห็นได้ว่าถ้าเป็นพันธบัตรเนี่ยมันปลอดภัยพอไหม หรือถ้าเป็นหุ้นมันน่าซื้อไหมที่ราคานี้
เข้าใจแล้วครับ ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ข้อมูลเยอะ แล้วก็ต้องวิเคราะห์อย่างเป็นระบบเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เกรแฮมเตือนไว้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเอ่อความขัดแย้งที่น่าหนักใจ
Painful Paradox
ความขัดแย้งยังไงคะ
คือเขาสังเกตว่าพวกเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่มันดูซับซ้อนมากๆเนี่ย มักจะถูกเอาไปใช้เยอะที่สุดกับหุ้นประเภทเอ่อหุ้นเติบโตสูง หรือ growth stocks อะครับ
หุ้นเติบโตสูงเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วมันเป็นหุ้นประเภทที่คาดการณ์อนาคตได้ยากที่สุดไงคะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเราพยายามใช้เครื่องมือที่แม่นยำที่สุด ไปวัดสิ่งที่มันเอ่อผันผวนคาดเดายากที่สุดอย่างนั้นเหรอครับ
ภาพนั้นเลยค่ะ ชัดเจนมาก เกรแฮมย้ำเลยว่า ยิ่งการประเมินมูลค่าของเราต้องพึ่งพาการเดาอนาคตมากขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็อิงกับข้อเท็จจริงในอดีตน้อยลงเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่เราจะประเมินผิดพลาดมันก็จะยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วย
อืม เป็นคำเตือนที่สำคัญมากเลยนะครับ ดึงสติได้ดีเลย ก่อนที่เราจะเคลิ้มไปกับตัวเลขสวยๆ ในอนาคต
ใช่ค่ะ ต้องระวังมากๆค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะเริ่มลงมือวิเคราะห์แบบเกรแฮมควรเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ หุ้นหรือพันธบัตร
สำหรับนักลงทุนทั่วไปนะคะ ที่เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก เกรแฮมมองว่าการวิเคราะห์พันธบัตรโดยเฉพาะพันธบัตรเอกชนเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกว่า แล้วก็น่าจะเชื่อถือได้ง่ายกว่า
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะว่ามันมีเกณฑ์ในการประเมินความปลอดภัยที่ค่อนข้างจะเอ่อจับต้องได้ชัดเจนกว่าหุ้นนะคะ
แล้วเกณฑ์ที่ว่านี่คืออะไรครับ หัวใจสำคัญของการดูความปลอดภัยพันธบัตร
หลักๆ เลยนะคะ คือดูอัตราส่วนความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ย earning coverage ratio ค่ะ
Earnings Coverage Ratio แปลเป็นไทยง่าย ๆ ก็คือ
ว่าง่ายๆ ก็คือดูว่าบริษัทมีกำไรก่อนหักภาษีและดอกเบี้ยเนี่ย มากพอที่จะจ่ายภาระดอกเบี้ยทั้งหมดได้สบายๆ กี่เท่า
อ๋อ ยิ่งเยอะเท่ายิ่งดี ยิ่งปลอดภัย
ถูกต้องค่ะ ยิ่งตัวเลขนี้สูง ก็แปลว่าบริษัทมีเหมือนกับเอ่อ buffer หรือกันชนทางการเงินที่หนาพอที่จะรับมือภาระดอกเบี้ยได้ดี ความเสี่ยงที่จะจ่ายไม่ไหวหรือเบี้ยวหนี้ก็น้อยลง
แล้วเกณฑ์ขั้นต่ำที่แกรแฮมมองว่าปลอดภัยเนี่ยครับ มันเข้มงวดขนาดไหน พอจะมีตัวอย่างไหมครับ
เข้มงวดมากค่ะ เขาให้เกณฑ์ขั้นต่ำไว้เลย อย่างถ้าเป็นบริษัทอุตสาหกรรมทั่วไปนะคะ ควรจะต้องมีกำไรเฉลี่ยย้อนหลังไปเลย เจ็ด ปี สูงกว่าภาระดอกเบี้ยรวมทั้งหมดอย่างน้อย เจ็ด เท่าค่ะ
โอ้โหเจ็ดเท่านี่คือสูงมากนะครับ ไม่ใช่แค่พอจ่ายได้แต่ต้องเหลือๆเลย
ใช่เลยค่ะ สะท้อนความระมัดระวัง แล้วก็ความต้องการส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety ที่สูงมากของแกรแฮมเลยค่ะ
นอกจากอัตราส่วนนี้แล้วมีปัจจัยอื่นที่ต้องดูประกอบด้วยไหมครับ
มีค่ะ เขาก็ยังดูเรื่องขนาดกิจการด้วย ต้องใหญ่พอสมควร มีความมั่นคงทางธุรกิจ แล้วก็โครงสร้างทุนต้องแข็งแกร่ง คือมีหนี้ไม่มากไปเมื่อเทียบกับส่วนของเจ้าของ แล้วก็ต้องมีสินทรัพย์ที่มีคุณภาพรองรับด้วยค่ะ
ซึ่งถ้าพันธบัตรตัวไหนผ่านเกณฑ์เข้มๆแบบนี้ได้ก็น่าจะค่อนข้างอุ่นใจได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ ตามประวัติศาสตร์แล้ว พันธบัตรที่ผ่านเกณฑ์แบบนี้ มักจะทนทานต่อความผันผวนทางเศรษฐกิจได้ดีกว่าจริง ๆ ค่ะ เป็นการสร้างฐานที่มั่นคงให้พอร์ตเราก่อน
เข้าใจเรื่องพันธบัตรแล้วครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ ก็คือหุ้นสามัญครับ ที่โอกาสทำกำไรสูงกว่า แต่ก็ซับซ้อนกว่า เกรแฮมมีแนวทางวิเคราะห์ยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับหุ้นสามัญเกรแฮมบอกว่าหลักการในอุดมคติเลยนะคะ คือการพยายามคาดการณ์กำไรเฉลี่ยในอนาคต average future earnings
คาดการณ์กำไรในอนาคต อันนี้ยากเลยนะครับ
ยากค่ะ แต่นั่นคือหลักการ และพอคาดการณ์กำไรได้แล้วก็เอาไปคูณด้วยตัวคูณที่เหมาะสม
ตัวคูณที่เหมาะสม อันนี้คือ พี อี ratio ที่เราคุ้นๆกันหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ก็คือ พี อี ratio หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรนั่นแหละค่ะ พูดง่ายๆก็คือ นักลงทุนยอมจ่ายเงินกี่เท่าของกำไรเพื่อซื้อหุ้นตัวนี้
คำถามสำคัญเลยครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า พี อี ที่เหมาะสมมันควรเป็นเท่าไหร่ สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า หรือ ห้าสิบ เท่า
นั่นแหละค่ะ คือความท้าทาย เกรแฮมบอกว่า พี อี ที่เหมาะสมเนี่ยมันไม่ได้มีค่าตายตัวนะ มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของหุ้นแต่ละตัว
คุณภาพของหุ้น
ค่ะ ซึ่งคุณภาพที่ว่าเนี่ยเขาให้เหมือนเป็น checklist มา ห้า ข้อหลักๆ เลยค่ะ เอาไว้ประเมินก่อนจะไปคิดเรื่องราคาด้วยซ้ำ
น่าสนใจครับ ห้า ข้อ checklist คุณภาพมีอะไรบ้างครับ ข้อแรก
ข้อแรกเลยคือแนวโน้มการเติบโตในระยะยาวของบริษัท long term prospects ค่ะ
อ่า อันนี้นักลงทุนชอบเลย เรื่อง growth story
ใช่ค่ะ แต่เกรแฮมก็เบรกไว้นิดนึงว่าอย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่ตลาดกำลังฮือฮากันง่าย ๆ เพราะมุมมองของตลาดต่ออนาคตเนี่ยบ่อยครั้งมันก็ผิดพอๆกับถูก
มีตัวอย่างไหมครับที่ตลาดมองผิด
มีค่ะ เขาเล่าถึงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นหุ้นกลุ่มเคมีภัณฑ์นี้ พี อี สูงลิ่วเลย แพงกว่าหุ้นกลุ่มน้ำมันเยอะมาก เพราะตลาดเชื่อมั่นว่าเคมีจะโตระเบิด
แล้วผลเป็นไงครับ
ปรากฏว่าพอผ่านไป เจ็ด ปีถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หุ้นน้ำมันกลับให้ผลตอบแทนดีกว่าซะงั้นค่ะ มันสะท้อนว่าการมองอนาคตไกลๆเนี่ยมันยากแล้วก็ผิดพลาดกันได้ง่ายจริง
เป็นข้อเตือนใจที่ดีเลยครับ ไม่ให้เราหลงไปกับกระแสความคาดหวังง่ายๆ แล้วข้อ สอง แล้วครับ
ๆ ข้อ สอง คือคุณภาพของฝ่ายบริหาร management quality ค่ะ
ผู้บริหารเก่งๆ ก็ต้องสำคัญสิครับ
เกรแฮมยอมรับค่ะว่าสำคัญมาก แต่เขาก็ติงไว้ สอง อย่าง หนึ่ง คือมันวัดผลเป็นตัวเลขยากนะ ว่าเก่งแค่ไหน สอง คือความเก่งของผู้บริหารเนี่ยมันมักจะสะท้อนอยู่ในผลงานที่ดีแล้วก็ราคาหุ้นที่สูงอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าเราไปให้คะแนนเพิ่มตรงนี้อีก มันอาจจะกลายเป็นการเอ่อคิดซ้ำซ้อน double counting ทำให้เราเผลอจ่ายแพงเกินไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนให้คะแนนซ้ำในเรื่องเดียวกัน แล้วข้อ สาม ครับ
ข้อ สาม คือความแข็งแกร่งทางการเงินและโครงสร้างทุน financial strength and capital structure อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาค่ะ
ก็คือดูว่าบริษัทมีหนี้เยอะไหม เงินสดพอหรือเปล่า อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ บริษัทที่มีเงินสดเยอะหนี้สินน้อย ย่อมมีคุณภาพดีกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่าบริษัทที่กำไรเท่ากันแต่หนี้บาน หรือเงินสดตึงมือใช่ไหมคะ
ชัดเจนครับ ต่อไปข้อ สี่ ครับ
ข้อ สี่ คือประวัติการจ่ายปันผลค่ะ อันนี้เป็นข้อที่เกรแฮมให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษเลยนะคะ
สำคัญยังไงครับ เรื่องปันผล
เขาเชื่อว่าบริษัทที่สามารถจ่ายเงินปันผลได้สม่ำเสมอ ต่อเนื่อง ยาวนานมากๆ เช่น ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย มันเป็นเครื่องพิสูจน์คุณภาพที่จับต้องได้ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลย
เพราะอะไรครับ
เพราะมันแสดงว่าบริษัททำกำไรได้จริง และมีเงินสดเหลือพอที่จะแบ่งปันให้ผู้ถือหุ้นได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่กำไรตามตัวเลขในบัญชีนะคะ
อ๋อ คือเงินปันผลในมือมันจับต้องได้มากกว่ากำไรในกระดาษ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันคือบทพิสูจน์ความสามารถในการทำกำไรอย่างยั่งยืน และข้อสุดท้ายข้อ ห้า ก็เกี่ยวเนื่องกัน คืออัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบัน current dividend rate
อันนี้ดูอะไรครับ
เกรแฮมสังเกตว่าสมัยก่อนนู้น บริษัทมักจะจ่ายปันผลออกมาเยอะประมาณ สอง ใน สาม ของกำไรเลย แต่ยุคหลังๆ โดยเฉพาะบริษัทที่โตเร็ว มักจะเก็บกำไรไว้ลงทุนต่อมากกว่าจ่ายออกมา
ซึ่งนักลงทุนก็เหมือนจะยอมรับแนวทางนี้มากขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะคาดหวังการเติบโตของราคาหุ้นในอนาคตแทนนั่นเอง
ครบ ห้า ข้อนะครับ checklist คุณภาพหุ้น แต่เอาจริงๆ ถึงจะมี checklist แล้ว การคาดการณ์กำไรอนาคต กับการหา พี อี ที่เหมาะสม มันก็ยังดูยากอยู่ดีนะครับ โดยเฉพาะหุ้นเติบโตที่เกรแฮมก็บอกเองว่าคาดเดายาก
ใช่ค่ะ มันซับซ้อนจริง ๆ นั่นทำให้เกรแฮมลองเสนอเอ่อเหมือนเป็นสูตรลัดขึ้นมาค่ะสำหรับใช้ประเมินมูลค่าหุ้นเติบโตแบบคร่าวๆดู เขาบอกว่าสูตรนี้ให้ผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยต่างจากสูตรซับซ้อนที่นักวิเคราะห์บางกลุ่มใช้กันเท่าไหร่
โอ้ มีสูตรลัดด้วย อันนี้น่าสนใจเลยครับ สูตรว่ายังไงครับ เผื่อจะลองไปกดเครื่องคิดเลขตาม
สูตรของเกรแฮมคือ มูลค่าโดยประมาณเท่ากับกำไรปกติในปัจจุบัน คูณวงเล็บ แปดจุดห้า บวก สอง คูณอัตราการเติบโตที่คาดหวังต่อปีค่ะ
กำไรปัจจุบัน คูณวงเล็บ แปดจุดห้า บวก สอง คูณอัตราเติบโต
ค่ะ โดยอัตราการเติบโตที่คาดหวังเนี่ยควรจะเป็นค่าเฉลี่ยต่อปีสำหรับช่วง เจ็ดถึงสิบ ปีข้างหน้านะคะ ตัวเลข แปดจุดห้า อาจมองเป็นเหมือน พี อี พื้นฐานของบริษัทที่ไม่โตเลย ส่วนเลข สอง ก็คือตัวคูณเพิ่มพลังตามการเติบโตค่ะ
ฟังดูเหมือนจะง่ายนะครับ แค่หากำไรปัจจุบันกับคาดการณ์เปอร์เซ็นต์เติบโต แล้วก็เข้าสูตรเลย
แต่ช้าก่อนค่ะ มีป้ายเตือนตัวใหญ่ ๆ แปะอยู่หน้าสูตรนี้เลยค่ะ
อ้าว มีคำเตือนด้วย
เกรแฮมย้ำหนักแน่นมากว่า นี่ไม่ใช่สูตรที่จะคำนวณหามูลค่าที่แท้จริง intrinsic value ของหุ้นออกมาเด็ดขาด ห้ามเข้าใจผิดเด็ดขาดนะคะ
อ้าว ไม่ใช่หามูลค่าที่แท้จริง แล้วสูตรนี้มีไว้ทำอะไรล่ะครับ
มันเป็นแค่เครื่องมือช่วยเอ่อตรวจสอบความเป็นจริง reality check มากกว่าค่ะ
ตรวจสอบความเป็นจริง
ค่ะ มีไว้เพื่อประเมินคร่าวๆว่าราคาหุ้นที่ซื้อขายกันในตลาดตอนนี้เนี่ย มันดูสมเหตุสมผล หรือมันแพงเวอร์ไปหรือเปล่า เมื่อเทียบกับระดับการเติบโตที่ตลาดหรือตัวเราเองคาดหวังเอาไว้
อ๋อเอ่อเข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้บอกว่าราคาควรเป็นเท่าไหร่ แต่ช่วยดูว่าราคาปัจจุบันเนี่ยมันสะท้อนความคาดหวังการเติบโตที่เท่าไหร่ แล้วมันสมเหตุสมผลไหม
ถูกต้องค่ะ เป็นการเช็คว่าความคาดหวังนั้นมันแบบว่าสุดโต่งไปหรือเปล่า แล้วเกรแฮมยังชี้ให้เห็นข้อจำกัดด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าเราลองใส่อัตราการเติบโตที่สูงมากๆ แบบเพ้อฝันเข้าไปในสูตร เช่น คาดว่าจะโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกปีไปอีก สิบ ปีเนี่ย ผลลัพธ์ของมูลค่าที่คำนวณออกมา มันอาจจะสูงจนดูไร้สาระไปเลย
คือตัวเลขมันจะพุ่งไปไกลมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำความไม่เชื่อของเกรแฮมในการพยายามคาดการณ์อนาคตที่ไกลเกินไป แล้วก็มองโลกในแง่ดีเกินจริงนั่นเองค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าถึงจะมีสูตรลัด แต่ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมาก ๆ เข้าใจข้อจำกัดของมันด้วย ทีนี้นอกจาก ห้า ปัจจัยคุณภาพกับสูตรลัดพร้อมคำเตือนแล้ว เกรแฮมมีแนวทางอื่นอีกไหมครับ ที่จะช่วยให้กระบวนการวิเคราะห์มันเป็นระบบมากขึ้น
มีอีกแนวคิดหนึ่งค่ะ ที่เราฉันว่าน่าสนใจและมีประโยชน์มาก เกรแฮมเสนอให้แบ่งกระบวนการประเมินมูลค่าหุ้นออกเป็น สอง ส่วนชัดเจนไปเลยค่ะ
แบ่งเป็น สอง ส่วนยังไงครับ
เพื่อให้การวิเคราะห์มันโปร่งใส แยกแยะได้ว่าส่วนไหนมาจากข้อเท็จจริง ส่วนไหนมาจากการคาดการณ์นะคะ ลองนึกภาพเหมือนการสร้างบ้านนะคะ ส่วนแรกคือการวางรากฐานที่แข็งแกร่ง
รากฐาน
ค่ะ เกรแฮมเรียกว่ามูลค่าจากผลงานในอดีต past performance value ส่วนนี้จะคำนวณโดยใช้เฉพาะข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงในอดีตเท่านั้นเลย
เช่น
เช่น กำไรที่เคยทำได้จริง ๆ ความมั่นคงทางการเงินที่ผ่านมา อัตราการเติบโตที่เกิดขึ้นจริง เอามาเข้าสูตรคำนวณที่เป็นมาตรฐานทำซ้ำได้ ส่วนนี้จะค่อนข้างเป็นกลาง เป็นวิทยาศาสตร์ ปราศจากการเดาอนาคต
เหมือนเป็นการสร้างฐานมูลค่าขั้นต่ำจากสิ่งที่พิสูจน์แล้ว ก่อน
ใช่ค่ะ เป็นฐานที่มั่นคง จากนั้นค่อยเข้าสู่ส่วนที่ สอง คือการตกแต่งเพิ่มเติมโดยสถาปนิก
อ๋อ มีตกแต่งด้วย
ค่ะ แกรแฮมเรียกว่าการปรับปรุงมูลค่าโดยนักวิเคราะห์ analyst adjustment ในขั้นตอนนี้นักวิเคราะห์ที่มีประสบการณ์ เขาใช้คำว่า senior analyst จะเข้ามาพิจารณามูลค่าพื้นฐานที่ได้จากส่วนแรก แล้วใช้ดุลยพินิจความเชี่ยวชาญและการคาดการณ์แนวโน้มในอนาคต มาปรับปรุงมูลค่านั้น
ว่าจะบวกเพิ่มหรือลดลงเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ส่วนนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นส่วนที่ใช้ความคิดเห็นและการตัดสินใจของนักวิเคราะห์มากขึ้น
โอ้โห วิธีนี้ดีมากเลยนะครับ มันช่วยแยกข้อเท็จจริง fact ออกจากความคิดเห็น opinion หรือการคาดการณ์ forecast ได้ชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ ทำให้เรารู้ว่ามูลค่าที่เราประเมินได้เนี่ย ส่วนไหนมันตั้งอยู่บนฐานที่จับต้องได้ในอดีต และส่วนไหนมันเอ่อลอยอยู่บนความคาดหวังในอนาคต ซึ่งแน่นอนว่ามันย่อมมีความไม่แน่นอนสูงกว่า
มันทำให้กระบวนการวิเคราะห์โปร่งใส ตรวจสอบย้อนกลับได้ มีหลักการมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ช่วยลดการใช้ความรู้สึก หรือการเดาแบบไม่มีที่มาที่ไป หรืออคติส่วนตัวลงไปได้มากทำให้การตัดสินใจลงทุนมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วทำให้จับแก่นความคิดของแกรแฮมได้ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปสั้นๆก็คือเอ่อเน้นสิ่งที่จับต้องได้ พิสูจน์ได้จากอดีต แล้วก็สร้างส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยไว้เสมอ
ค่ะ แล้วก็ไม่ยอมจ่ายแพงเพื่อซื้ออนาคตที่ยังมองไม่เห็น หรือเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
หัวใจคือการมองหาคุณค่าที่มีอยู่จริงในปัจจุบัน แล้วจ่ายในราคาที่สมเหตุสมผลหรือต่ำกว่านั้น ผมว่ามันเหมือนเรามีสมอที่แข็งแรงทางความคิดเลยนะครับ ช่วยให้นักลงทุนไม่แกว่งไปตามอารมณ์ตลาดที่ผันผวน
ใช่ค่ะ
ไม่หลงเชื่อคำชวนลงทุนที่ดูสวยหรูเกินจริงได้ง่าย
มันคือการสร้างภูมิคุ้มกันทางปัญญาให้กับการลงทุนของเรานั่นเองค่ะ
ๆ ทีนี้ก่อนจะจากกันมีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนิดนึงครับ ในโลกยุคปัจจุบันที่อะไรๆก็เปลี่ยนเร็วมาก โดยเฉพาะพวกเทคโนโลยี มีธุรกิจใหม่ๆที่แทบไม่มีประวัติในอดีตให้ดูเลย แต่ความคาดหวังในอนาคตสูงมาก ราคาหุ้นก็แพงลิ่วเลย
อืม ค่ะ
คำถามคือเราจะนำหลักการของเกรแฮมที่ดูจะเน้นข้อมูลในอดีตมากๆเนี่ยมาปรับใช้กับการลงทุนในหุ้นประเภทนี้ หรือในสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนไปแบบนี้ได้ยังไงบ้างครับ
โอ้ เป็นคำถามที่ท้าทายและสำคัญมากเลยค่ะ ดิฉันคิดว่าหัวใจอาจจะไม่ได้อยู่ที่การยึดติดกับวิธีการเดิมๆ แบบเป๊ะๆนะคะ แต่อยู่ที่การยึดมั่นในหลักการพื้นฐานของเกรแฮมมากกว่า
หลักการพื้นฐาน
ค่ะ แม้จะเป็นธุรกิจยุคใหม่ที่เน้นอนาคต เราก็ยังคงต้องพยายามหาหลักฐานหรือเหตุผลที่จับต้องได้ มาสนับสนุนการลงทุนนั้นๆ
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กำไรในอดีต
อาจจะไม่ใช่กำไรในอดีตก็ได้ค่ะ แต่อาจจะเป็นคุณภาพของโมเดลธุรกิจ ความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืนจริง ๆ ความแข็งแกร่งของทีมผู้บริหาร หรืออาจจะเป็นตัวชี้วัดอื่น ๆ ที่พอจะสะท้อนคุณภาพและความปลอดภัยได้ตามแนวทางของเกรแฮม
คือปรับวิธีวัดผล แต่ยังคงหลักการเดิม
ใช่ค่ะ อาจจะต้องปรับวิธีวัดผล แต่หลักการเรื่องการประเมินมูลค่าอย่างรอบคอบ การมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย และการไม่จ่ายแพงเกินไปสำหรับสิ่งที่ไม่แน่นอน ดิฉันว่ามันยังคงเป็นสัจธรรมที่ใช้ได้เสมอค่ะ ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
เป็นการลงทุนอย่างชาญฉลาดไม่ใช่การพนันกับอนาคต
ถูกต้องค่ะ หัวใจคือตรงนั้นเลยค่ะ